อ่ะจะบอกว่า27กับ28 2วันนี้นะคะเป็นวันที่ ดาวพฤหัสจะย้ายนั่นหมายความว่าในเรื่องของ เกี่ยวกับการงานการเงินจะพุ่งทะยานแต่ในเรื่องของวิกฤตมันก็จะถูกดวงดาวบางดวงย้ายตามด้วยเข้าใจเนาะมันก็จะทำให้เรามองเห็นนะคะว่ามันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องห่วงนะคะว่ามันก็จะมีทุกมุมให้เราเห็นทีนี้อย่างที่บอกว่าครูกำลังจะบอกว่าเดือนอะไรนะคะที่หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายแล้วการงานการเงินจะพุ่งตั้งแต่คนที่เกิดเดือนมกราถึงเดือนธันวาคุณฟังดีๆ
อืม ครับ เฮ้ย
ดาวพฤหัสโยกย้ายดาวการเงินของทุกคน
เฮ้ย
กำลังจะเปิดรับแสงนั้น
วาย ฟังแล้วมีความหวังและมีพลัง
แต่
ฮะ
ฟังดีๆมีแต่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่มีแต่
เพียงแค่2วันนี้เท่านั้นที่คุณจะสามารถเปิดรับแสงของการงานและการเงินได้
อืม
แค่2วันเท่านั้น
วันไหนอ่ะ
วันที่27คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้
อืม
จะมีวิธีการเปิดรับแสงแห่งโชค
เอา
คนที่เกิดทุกเดือนเดือนมกรายันธันวา
อืม
คุณรู้ไหมดาวพฤหัสอะค่ะส่งผลกระทบต่อทุกเดือน กระทบในเรื่องการงานการเงินกระทบในด้านดี กระทบนะคะคำว่ากระทบหมายความว่าจากมีร้อยมันไปกระทบให้เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนได้จากมีแสนเป็นล้านได้คือมันจะไปทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของการงานและการเงินแต่วิธีการเปิดรับโชคค่ะมาฟังกันค่ะว่าคุณต้องทำยังไงนะคะ
ตรงนี้ละมั้ง อ่าฟัง อ่าแชร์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 
ฟังนะคะ1คุณสามารถทำบุญกับพ่อแม่ ให้เงินพ่อแม่ หรือทำอะไรก็ได้ให้พ่อแม่คุณมีความสุขในวันนี้กับวันพรุ่งนี้ไม่ได้ทำแค่2วันนะคะแต่2วันนี้เหมือนวันเคาะโชคเหมือนเคาะโชคลาภอ่ะถ้าหากว่าผ่านพ้น2วันนี้ไปแล้วดาวเคลื่อนย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
คุณจะเคาะกระตุ้นโชคยากมาก เพราะว่ามันนิ่งแล้วนะคะมันก็จะเกิดภาวะเป็นปกติแล้วนะคะแต่ถ้าคุณเปิดทันคุณคอยดูการเคลื่อนไหวจากการที่คุณเปิด รอติดตามการเคลื่อนไหวค่ะไปจนถึงสิ้นปีมันจะมีโอ้โห คุณจะมีข่าวดีมาเล่ากันแทบไม่ทันถ้าอยู่ไกลกันไม่สะดวกใน2วันให้โทรไปหรือให้โอนเงินไป
ครับ
ฝากแม่ทำบุญอันนี้ให้แม่นะอันนี้ฝากทำบุญนะหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่ นะคะแต่ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่มีพ่อแม่แล้วนะคะให้ไปทำบุญให้พ่อแม่โดยการถวายสังฆทานโอนเงินไปโรงพยาบาลโอนเงินไปช่วยเหลือคนยากคนจนหรืออะไรแล้วส่งบุญให้พ่อแม่ยังไงคุณต้องไปถึงพ่อแม่ให้ได้เพราะพ่อแม่คือครูบาอาจารย์อันดับหนึ่งดาวพฤหัสคือดาวครูบาอาจารย์
อืม
บางคนไปนึกถึงแต่ครูอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะ
พ่อแม่ก็เป็นครูท่านแรกของเรานะ
พ่อแม่เป็นครูคนแรกถ้าเราสามารถเปิดประตูบุญนี้ได้คุณไม่ต้องห่วงค่ะเตรียมรับข่าวดียาวถึงสิ้นปี นะคะ2 ให้คุณทำบุญกับพระอาพาธ ฟังนะคะพระอาพาธต้องเฉพาะเจาะจงเป็นพระอาพาธพระที่พิการพระที่อยู่ในศูนย์ช่วยเหลือหรือพระที่ อะไรต้องการความช่วยเหลืออะไรแบบนี้ค่ะได้หมดเลยที่เป็นพระที่ป่วยนะคะอาจจะพิการอาจจะป่วยหรือติดโควิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณรู้ให้ทำบุญกับท่านนะคะ 3ให้ทำบุญกับคนที่ด้อยกว่าคุณ ฟังดีๆ ให้ทำบุญกับคนที่ด้อยกว่าคุณตั้งแต่วันนี้กับวันพรุ่งนี้แค่2วันทำบุญกับคนพิการแขนขาไม่ครบคนที่ด้อยโอกาสคนที่กำพร้าคนที่สติไม่ดีอะไรแบบนี้ค่ะหรือ คือที่ด้อยกว่าค่ะคุณเข้าใจคำว่าด้อยกว่าใช่ไหมคะอย่างตอนนี้คนน้ำท่วมเขาด้อยกว่าเราอยู่แล้วเพราะเราไม่ท่วมเนี่ยอย่างเงี้ยตีโจทย์ไปเลยว่าเราไม่ท่วมเราดีกว่าคนน้ำท่วมอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ประสบอุทกภัยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะให้คุณ
ใช่ใช่ครับใช่
ทำตามกำลังเราไม่ได้พูดถึงเน้นเรื่องเงินนะคะฟังนะ
อยู่ที่เจตนา
อยู่ที่เจตนาจ่ายออกไปเท่าไหร่ไม่ต้องห่วงค่ะเขาจะกลับมามหาศาลมากคุณไม่ต้องไปคาดหวังนะคะ อันที่สี่ค่ะสำคัญมากปล่อยชีวิตสัตว์ค่ะนี่สำคัญสุดๆวันนี้กับพรุ่งนี้ถ้าเป็นไปได้ฟังดีๆไปไถ่ชีวิตค่ะ โคกระบือก็ได้ ปลาเต่า หอยขมหอยอะไรหรือว่านกหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ ต้องถือโอกาสไปปล่อยสัตว์ให้ได้นะคะเป็นการปล่อยชีวิต แสงจะเยอะมากเพราะชีวิตหนึ่งชีวิตก็เหมือนชีวิตเราหนึ่งชีวิต ปล่อยสัตว์ก็จะมีแสงชัดเจนลองดูนะคะทั้งหมดทั้งมวลที่ครูบอกคุณลองทำดูค่ะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของศาสตร์ต่างๆค่ะเขาก็จะบอกว่าเป็นการเปิดประตูรับความเฮงความปังความรวยความโชคดีนะคะเพราะฉะนั้นคุณโชคดีมากค่ะที่คุณได้ฟังไลฟ์นี้นะคะเพราะว่าครู ศึกษาและดูมาก่อนที่จะมาพูดให้คุณฟังนะคะ